สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขว่าโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ คนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ ในสิ่งที่ดีๆ ไปให้เพื่อนเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ตัวเองมีบุญเพิ่มขึ้นมีบุญเพิ่มขึ้น นั่นเองนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks นะคะ โอเคมาค่ะ วันนี้เช้าวันนี้วันออกพรรษานะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 บางคนก็ นะคะ ไปทำบุญกันนะคะ บางคนก็หยุดไปทำบุญใช่ไหมคะ บางคนก็ทำงานต่อนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้เราขออนุญาตครูบาอาจารย์ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราทำแรนดอมนะคะ ก็คือช่วงเวลาออกพรรษาใหม่ๆเนี่ย 15 ค่ำเดือน 11 นั่นเองนะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆนะคะ อะไรสิ่งใดเข้ามาให้คุณชื่นใจบ้างนะคะ ช่วงออกพรรษาวันแรกนี้แหละค่ะ และวันต่อๆไปนะคะ ไม่เกิน 10 วัน ไม่เกินเดือนหนึ่งหรือแล้วแต่คุณนะคะ คุณเข้ามาเห็นตอนไหนแสดงว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้คุณมาเจอนั่นเองนะคะ มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้ไพ่นำทางในช่วงออกพรรษานะคะ คุณจะได้รับโอกาสใดนอนะคะ ในช่วงระยะเวลานะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะได้รับโอกาสใดเข้ามาหาคุณนะคะ ขออนุญาต นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเปิดทางด้วยนะคะ การเงิน ตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจนะคะ ลงมือวางแผนทำอะไรสักอย่าง กำลังคิดวิเคราะห์ในด้านการเงิน นะคะ คุณกำลังตัดสินใจแต่ต้องการขอความช่วยเหลือจากใครบางคนมาช่วยคุณตัดสินใจ คุณกลัวว่าการที่คุณตัดสินใจไปอ่ะมันจะถูกหรือไม่ถูกในด้านการเงินนะคะ ว่าจะเอาไปลงทุนดีหรือไม่อะไรแบบนี้ นั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ มาดูตัวตน นะคะ ภพตนุของคุณ ตอนนี้คุณกำลังคิด คุณมีโอกาสมีทางเลือกถ้าเป็นผู้ชายนี่นะ มีบางสิ่งบางอย่างไหลเข้ามาหาคุณเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ช่วงออกพรรษาเนี่ย คุณมีโอกาสมีทางเลือกถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีเจ้าชู้ความเจ้าชู้เข้ามาหาคุณเลยแหละ คุณผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ ทางเลือกโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ทั้งเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ คุณจะเห็นช่องทาง ตอนนี้คุณกำลังคิดว่า เอ้ย จะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไงต่อคะ อยู่กับตัวเองก่อนค่ะนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนสายเปย์คุณเป็นคนผู้ให้ คุณชอบให้มาก ใครมาขออะไรก็ให้ นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราว่าหลายๆคนนะคะ ในช่วงออกพรรษาถือศีลนะคะ ภาวนาเสร็จแล้ว ทำบุญทำทานเสร็จแล้ว บางคนไม่ใช่ ศาสนาพุทธนะคะ ก็ทำบุญทำทานเกี่ยวกับศาสนาตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนเอาไปให้ใคร ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ตามนะคะ อย่าเป็นสายเปย์นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอคนที่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินนะ ผู้หญิงโสดนะ หรือว่าผู้หญิงก็ได้ค่ะ คุณไปขอความช่วยเหลือกับใครอ่ะ ใครเขาก็ให้ความช่วยเหลือคุณ เพราะคุณน่ารักสดใสพราวอยู่ในตัว แต่ถ้าคุณผู้ชายนะคะ ถ้ามีอายุมากแล้วคุณจะเจอผู้หญิง คุณจะได้รับอุปถัมภ์ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นเองนะคะ การเงิน การเงินทุกคน เงินเข้ามา เงินเหลือๆ เงินเหลือล้นนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่าง และเงินก็จะเข้ามาบางคนใครถูกลอตเตอรี่ใครถูกอะไรคะ แต่เราบอกเลยว่าให้คุณอยู่นิ่งๆก่อนนะ การเงินกำลังจะทยอยเข้ามาหาคุณนะคะ จับจ่ายอะไรให้นิ่งก่อน อย่ากระตกกระตาก อย่าบอกใคร อย่าเป็นสายเปย์นะคะ แล้วอะไรคะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างเรื่องการงานมันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นการเงินเหมือนกันที่คุณได้เงินมา มันก็ไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สู้นะคะ การเงินที่เข้ามานะคะ คุณต้องสู้ คุณต้องเหนื่อย จำไว้แบบนี้นะคะ แล้วอย่าไปให้ใครหยิบใครยืมนะคะ ถ้าคุณได้เงินเข้ามานะคะ การเงินเข้ามารัวๆ ได้จากการขายที่ขายทางนะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์อะค่ะทุกคนนะคะ และนี่นะคะ ห้าไม้ เอ้ย โทษทีค่ะ เจ็ดไม้เท้า หมายถึงว่ากว่าคุณจะได้อะไรมาสักสิ่งสักอย่างเนี่ย มันก็เหนื่อย มันเป็นการท้าทาย แต่ถามว่าชนะไหม ชนะค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ชนะนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ โอเคนะคะ 5 เหรียญ คุณเห็น 5 เหรียญไหม คุณกำลังจะได้โดนปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกำลังจะโดนปลดล็อกเงินก้อนนี้ คุณกำลังคิดว่าจะเอาเงินก้อนเนี้ยนะคะ ไปใช้หนี้ใครบ้างอะไรบ้าง ใช้เถอะค่ะ ถ้าเป็นหนี้เขาเราแนะนำนะ ถ้าเป็นหนี้เขาเขาจะได้ไม่มาสาปแช่งเรานะคะ คุณจะได้นำเงินเนี้ยไปปลดหนี้ปลดสินกับเจ้าหนี้ของคุณนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ณ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคนเราคิดไม่ได้ดังนะคะ ทุกคนเราคิดไม่ได้ดังนะคะ The Sun ทุกคน 15 ค่ำเดือน 11 ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป นับจากนี้ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นชีวิตที่นะคะ บางคนให้คนไปยืมเงิน เมื่อคุณมีเงิน คุณก็จะให้คนมาหยิบมายืมเงินคุณ คุณจะยากจนหรือว่าคุณจะขาดแคลนอีกนะคะ ให้คุณคิดเยอะๆ เวลาจะให้ใครยืม ความขาดแคลนเนี่ยมันแปลได้สองด้านคือ คุณไม่มี แล้วคุณนำหนี้ไปใช้คนอื่น หรือเมื่อคุณรวยแล้ว คุณก็ให้คนอื่นสายเปย์นะคะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นั่นเองค่ะ เลยทำให้ตัวเองขาดแคลนนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณ congratulation ทุกคนชมหน่อย ทุกคน ทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเวลาดีๆ ดวงเปิดแล้วนะคะ ดวงของใครเปิดแล้วคะนี่ค่ะ ดวงของคุณเปิดแล้วนะคะ ที่รักทุกคนจ๋า ทุกคน แล้วความสุข คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณแสงสว่างที่มันเจิดจ้า ที่มันแสงจ้ามาก พระอาทิตย์ 10 ดวง นี่คือ 15 ค่ำเดือน 11 ณ แม่น้ำโขง คุณดูดีทุกคน ทุกคน แต่นี้ตอนเช้านะคะ ไม่ใช่ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน ทุกคน แล้วจะมีคนมามอบโอกาสดีๆ ให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก โอกาสอะไรก็ตามคุณจะรับน้อมรับเอาเลยค่ะ รับเอาเลยค่ะ นะคะ โอกาสคุณจะมีอิสระนะคะ ชีวิตของคุณจะไม่อ่อม จะไม่ยม จะไม่ติดหนี้ จะไม่ติดสินอีกต่อไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆ The Fool นั่นเองนะคะ จี้กงนะคะ เนี่ยค่ะ คุณทำตัวเหมือนจี้กงนี่แหละค่ะ อย่าทำตัวรวย <laughs> อย่าอวดนู่นอวดนี่ คุณเห็นดีไอคอนกรุ๊ปไหมคะ ขออนุญาตพูดนะคะ อวดนู่นอวดนี่เสร็จท้ายเป็นไงคะ ภาษี <laughs> กรมสรรพากรบอก โอ้ยหวานฉันละ หวานฉันละ หวานฉันละ <laughs> แต่ละคนต่อค่ะ The Tower ปัญหาทุกอย่างนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะจบลงภายใครที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ ใครที่มีปัญหาคาราคาซังเรื่องรักเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ มันจบลงในเดือนตุลานี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อค่ะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 มันได้จบลงแล้วความขาดแคลนปัญหาที่รุมเร้าของคุณ คุณจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันจบแบบปาฏิหาริย์คุณไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีโอกาสแบบนี้ นี่คือราชินีถือเหรียญคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย โอ้โห เงินเข้ารัวๆนับจากนี้ คุณต้องชมตัวเอง คุณสู้มาด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่าจะมีผู้ชายนะคะ อายุน้อยกว่านะคะ มาชอบมามอบโอกาสดีๆให้คุณนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่านะคะ คุณจะได้เจอผู้หญิง นะคะ ที่เป็นหัวหน้ายังไม่ใช่แฟนนะคะ คุณจะได้เจองานใหม่คนใหม่นะคะ ที่เป็นหัวหน้าคุณเป็นหัวหน้าผู้หญิงนะคะแต่ถ้าใครมีคู่แล้วนะ แฟนคุณนะคะ จะนำโชคลาภมาให้นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไง อุ้ยเราลืมให้ดูด้านหลังนะคะ Page of Cup บางสิ่งบางอย่างมันจะเข้ามาหาคุณโดยไม่ทันตั้งตัว และอย่าวูอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าหลงละเลง ไม่ใช่อย่าวู่วาม อย่าหลงละเลงว่าสิ่งนี้มันได้มาง่าย เมื่ออะไรมันมาได้ง่าย ๆ มันก็จบแบบง่ายๆ นั่นเองอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ตัวคุณเป็นสายเปย์เป็นคนที่ใช้เงินไม่คิดอะพอเงินหมดแล้วค่อยมาแบบ พอเงินหมดแล้วรู้สึกแบบ โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน และจงจำไว้ว่าทุกอย่างนะคะที่คุณล้มเหลวมานะ เราบอกเลยอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ ทุกอย่างที่คุณล้มเหลวมาหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เพราะคุณหน้าใหญ่ใจโตนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับโอกาสเงินเข้ามาหาคุณอีกรอบแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ เราบอกเลยตอนนี้ดวงของคุณมาแล้วดวงเปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ถือโอกาสนี้แหละเป็นบทเรียน บทที่มันล้มเหลวถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่อนาคตที่เหลืออยู่ทำมันให้ดีที่สุดทำมันให้รวยยิ่งขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ทุกคน ทุกคน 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 ไม่รวยตอนนี้ ไม่รวยตอนนี้จะรวย ตอนไหนทุกคน ทุกคน คุณเป็นผู้ชายถ้าคุณยังโสดอยู่นะ การเงินของคุณก็จะร่ำรวย แต่ถ้าใครมาเจอนับจากนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่กัน ถ้าใครมีคู่แล้ว เราบอกเลยว่า โอ้โห ทุกคน ทุกคน คุณเกิดมาคู่กัน คือจังหวะชีวิตนะคะ ดวงสามีก็รวย ดวงภรรยาก็รวย ถ้าเป็นเนื้อคู่ ถ้าแต่งงานกันแล้วนะ ตอนนี้นะ ทำอะไรก็ขึ้นนะคะ เจรจากันคุยกันสองคนนะคะ สามีภรรยา ทำอะไรก็ขึ้น ถ้ามีคู่แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่มีคู่ คุณผู้หญิงขา คุณผู้หญิง เราบอกเลยว่า คุณจะเจอคู่ที่เหมาะสมกับคุณ รวย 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 พอผู้หญิงราชินีถือเหรียญคือราชินีที่มองเฉพาะผู้ชายที่รวย ผู้ชายที่เหนือกว่าเขาในด้านการเงินนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ที่คุณจะได้เจอถ้าผู้หญิงโสดนะ ผู้ชายที่โคตรรวยโคตรเป็นเศรษฐี แต่ว่าไม่เก่งเรื่องรัก เก่งเรื่องงาน เก่งเรื่องเงิน แต่ไม่เก่งเรื่องรักนะคะทุกคน แล้วผู้ชายคุณผู้ชายนะ คุณจะได้ต่อไปนี้ผู้ชายโสดนะ เราจะบอกว่าชีวิตของคุณ เราไม่รู้หรอกว่าคุณรวยเพราะอะไร แต่รวยรวยรวย แล้วคุณจะได้เจอผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่ง มีบารมีนะคะ เป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่งและมีบารมี เก่งในด้านการหาเงินนะคะ ทุกคน ทุกคน จบเลยเหอะทุกคน ทุกคน จบเลยเหอะ ให้ดีเกินนะคะ เขาเกิดมาคู่กัน มันจบแล้วค่ะ The Tower สิ่งต่างๆ การงานธุรกิจใหม่ๆจะทำให้คุณเจอกันนะคะ บางคนจะได้เจอกันในด้านธุรกิจ สิ่งใหม่ๆกำลังจะก่อตัวขึ้น งานใหม่ อะไรที่มันใหม่ๆเกิดขึ้นกับคู่ของคุณนะคะ มันจะทำให้คุณได้เจอรักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆ เท่านั้นที่จะทำให้คุณได้เจอกัน นั่นเองนะคะ แต่เราบอกเลยว่า ทุกคน ทุกคน เราตื่นเต้นแทนทุกคนนะคะ ปัญหาทุกอย่างที่มันอึดอัด ที่มันผูกตัวคุณไว้อยู่นะคะ ที่คุณแงะไม่ออก แกะไม่ออกสักที เหมือนปูที่ถูกมัดอ่ะ มันจะคลี่คลายออกนะคะ ด้วยตัวมันเอง ด้วยจังหวะชีวิต นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ Temperance ปัญหาที่รุมเร้านะคะ ที่มันมืดแปดด้านตั้งแต่ไหนแต่ไร ตอนนี้มันจะคลี่คลาย มันจะเบาบางลง คุณจะคิดอะไรออก และ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่สำคัญเราบอกเลยนะคะ ช่วงออกพรรษาเนี่ย เป็นที่นะคะ ท่านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ3 เดือนจำพรรษาใช่ไหมคะแล้วพระท่านออกมาธุดงค์ทีนี้แหละเสียงกัง เขาเรียกว่าอะไรตีระฆังเสียงดังกังวานนะคะให้ตีระฆังด้วยนะเวลาไปทำบุญตักบาตรเทโวใช่ค่ะตักบาตรเทโวใช่ไหมคะทุกคนนะคะนั่นแหละค่ะอย่าลืมตีระฆังนะคะแล้วก็สวดมนต์สวดบทไหนก็ได้ค่ะทุกคนแล้วแต่คุณเลยค่ะได้ดีหมดค่ะ ทุกคน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างการงานคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความมืดมนมืดมิดเหมือนโดนมัดแขนโดนมัดหน้ามัดขาจะไม่มีอีกแล้วตอนนี้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างการงานก็จะเข้ามาธุรกิจจะเข้ามานะคะการงานจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองนับจากนี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยทุกคนทุกคนจ๋า แล้วไงต่อคะแล้วไงต่อนะคะขออนุญาตสับไพ่นะคะทุกคนค่ะนี่คือช่วงเดือนตุลาคมคุณจะรวยอู้ฟู่คุณจะรวยเหลือๆรวยฉ่ำๆความสุขเป็นรักครั้งใหม่ค่ะรักครั้งใหม่คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่ได้โอกาสใหม่ๆที่เป็นคู่ที่คู่กันคู่ร่ำคู่รวยคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะโอกาสใหม่ความรักครั้งใหม่ความสุขครั้งใหม่ถ้าคนมีคู่แล้วคุณจะเหมือนแบบมีความสุขอีกครั้งเงินก็มีงานก็มีธุรกิจก็รุ่งนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ต้องบอกว่าเมื่อไหร่นะคะน้อมรับเลยเวลาพิมพ์เหมือนกันนะคะเวลาคอมเมนต์ไม่มีคำว่าเมื่อไหร่น้อมรับยินดีรับคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะอย่าพิมพ์ว่าเมื่อไหร่ล่ะแม่หมอไม่มีนะคะฉันยินดีรับน้อมรับนะคะฉันได้รับแล้วเงินก้อนโตแบบนี้ค่ะนะคะ ทุกคน The Moon The Moon ในคืนวันพระจันทร์ ฉายแสงส่องนะคะ The Moon นะคะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งนะคะพระอาทิตย์10ดวงที่พญานาคพ่นไฟใช่ไหมคะใช่ไหมนะคะคุณขอในคืนตะวันไม่ใช่ตะวัน <laughs> พระจันทร์เต็มดวงก็ได้นะคะทุกคนวันพระใหญ่นี่นะคะตอนกลางคืนนะคุณขอได้เลยนะคะคุณอยากได้อะไรนะคะนี่คือเทพีพระจันทร์ออกมาเลยเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดนะคะแล้วไงต่อคะแล้วไงต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะเราขอจัดหน่อยนะ โอเค ทุกคน วาสนาบารมี วาสนาบารมี นับจากนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมี มีแต่คนเกรงขาม มีแต่คนเคารพยกย่องคุณ มีอำนาจวาสนาบารมี มากมากเหลือล้นเหลือหลายนับจากนี้นะคะ เงินทองก็มี วาสนาบุญบารมีก็มี ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะเป็นคนน่าเกรงขาม พูดอะไรคนก็เชื่อ พูดอะไรต่อไปนี้ คนก็เคารพนับหน้าถือตา นั่นเอง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเจอผู้ชายแบบนี้แหละค่ะ แบบเป็นคนตรงๆนะคะ พูดจริงทำจริงนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ความสุขเหลือๆ ไม่ว่าคุณครอบครัวคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุข แต่ที่สำคัญเราบอกเลยนะว่า ถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าเป็นสายเปย์ อย่าเป็นคนใจดี ใครพูดอะไร ใครมาขออะไร มายืมอะไรนะคะ ก็ใจดีกับเขาไม่เอาแล้วนะคะ อย่าลืมว่าที่ผ่านมาคุณเจอบทเรียนหนักก็คือนะคะ คุณให้คนยืมเงินบางทีเขาก็ยังไม่คืนให้ จนเงินในกระเป๋าตัวเองขาดแคลนนั่นเองนะคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน ทุกคน เช้าอยู่ เช้าอยู่ญาติเขายังไม่ไปทำงานเราก็พูดไม่ได้นะทุกคน ฉันอยากกิน ทุกคน ทุกคน นับจากนี้ไม่มีอะไรจะสุขมากกว่าชีวิตของคุณบารมีล้นเหลือ คุณใช้วาจาในการเจรจาในการพูด ปากคุณนี่โอ้โห ปากหวานนะคะ เขาเรียกว่าปากหวาน พูดอะไรคุณก็เชื่อ จากนี้นะคะ ทุกคน ทุกคน 1 2 3 เราบอกเลยว่าชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะเจอคู่รัก คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่บุญ คู่บารมี ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะขอย้าย ราชาถือเหรียญ คุณจะไม่มีคำว่านะคะ อัตคัด ขัดสนอีกต่อไปนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower แล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower นะคะ ปัญหาต่างๆ ความขาดแคลนก็จะไม่มีนั่นเองนะคะ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ กำลังจะเข้ามาหาคุณ ณ ค่ำคืนแห่งพระจันทร์วันเพ็ญนี้เลยค่ะนะคะ 1กับ1อยู่ด้วยกันแล้วกันนะคะ 1กับ1อยู่ด้วยกัน แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขนะคะ The Moon กับ The Sun อยู่ด้วยกัน คุณเห็นไหมคะ ในคืนขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ขึ้น15ค่ำเดือน11นั่นเอง ทุกคน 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 ใครมีบุญบารมีมากขนาดนี้ ทุกคน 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 เราไม่รู้จะพูดอะไร มันดี มันดี ชีวิตคุณมันหมดสิ้นหมดเคราะห์หมดสุข หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเหลือเชื่อค่ะ ทุกคนเหมือนปาฏิหาริย์นี่ค่ะ นี่ค่ะ ราชาหรือและราชินีเขาเกิดมาคู่กัน เหมือนชีวิตคู่ของพวกคุณได้มาเจอกัน ตอนนี้มันคือจังหวะโอกาสมีแต่ความร่ำรวยนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่อย่าสายเปย์นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเป็นคนที่แบบว่า พูดอะไรคิดวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นไปตามที่คุณพูด คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากๆผู้ชายนะคะ ผู้ชายนะ คุณมีทั้งวาทศิลป์มีสมอง ถ้าเปรียบเทียบนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ถ้ามี3ราชานี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะ นายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ชายนะคะ มีอำนาจวาสนาบารมีแบบนั้น เป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีทั้งหวาน มีทั้งหวาน มีทั้ง ดุดัน เนี่ยค่ะ เป็นคนที่นะคะ ไม่พูดมากแต่หาเงินเก่ง แต่อ่อนช้อยเป็นแม่บ้านแม่เรือน พร้อมเป็นแม่ของลูก นั่นเองสิ่งที่คุณจะได้มานะคะ เดือนตุลาคมนี้ นี่คือไพ่ของการออกพรรษา เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด ก็จะได้แบบนี้ บุญบารมีคุณเข้ามาหาถึงแล้วนะคะ นี่คือบุญบารมีของคุณที่ตอนนี้ช่วงจังหวะชีวิตของคุณได้มาถึงแล้ว นั่นเองทุกคนเราตื่นเต้นจนเราพูดไม่ถูกเลยเพราะอะไร เราไม่เคยเจอไพ่ดีขนาดนี้ ไพ่ที่ออกราชานะคะ นี่คือ9เหรียญ แค่ราชาผู้ยิ่งใหญ่นี้9เหรียญก็ถอยไปเลยค่ะ แล้วก็ The Sun แล้วก็ The Moon คืนพระจันทร์เต็มดวง คุณดูดิ พระอาทิตย์10ดวง พระจันทร์เต็มดวง นั่นเองนะคะ งานใหม่ๆ ความสุขความรักครั้งใหม่เราบอกเลยว่าถ้าคนโสดคุณจะได้เจอคนที่ รวย รวย รวยทั้งผู้ชาย รวยทั้งผู้หญิง นิสัยเหมือนกัน นิสัยอ่อนโยนก็อ่อนโยนเหมือนกัน แต่ถ้าผู้หญิงนะ คุณจะได้พ่อม่ายนะคะ ผู้หญิงคุณจะเจอพ่อม่ายนะคะ ผู้ชาย นะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่พร้อมเป็นแม่ของลูก เก่งงาน เก่งเงิน เก่งทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ นี่คือรับไปเลยค่ะทุกคน Congratulation มากๆเลย ไม่เคยออกมาเป็นคู่พร้อมกันขนาดนี้ นี่คือ บุญนำพาวาสนานำส่งให้ทุกคนได้มาเจอแรนดอมนี้ แต่ถ้าใครอายุมากแล้วบอกว่า โอ๊ยอายุมากแล้ว นั่นคุณอาจจะได้เป็นเขาเรียกว่าได้ลูกสะใภ้ได้หลานสะใภ้เป็นคนดี มีความรวย เขามาทำให้ลูกชายลูกสาวคุณเป็นคนรวยมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ